โอเคครับ เรากลับมาต่อกันเลยดีกว่ากับ Amanda part ที่แล้วเราดูวิดีโอไป สองสาม ชิ้นใช่ไหม แล้วก็ได้อันใหม่มาจาก puzzle นาฬิกาที่ชื่อว่า เอ่อ ทุกอย่างมันกำลังเน่าเปื่อย เรามาดูกันเลยนะ
Again, I'm Amanda.
โอ้ สวัสดีฉันชื่ออแมนดาเจอกันอีกแล้ว
And I'm Wooly. It's such a nice day for a picnic.
วันนี้เป็นวันที่ดีในการปิกนิกจังเลย
What's your favorite food to eat at a picnic?
ชอบ กินอะไรล่ะที่ ปิกนิก น่ะ หึ
Oh, I don't like that at all.
โอ้แต่ ฉันไม่ชอบเลยนะ เราตอบอะไรไปก็ไม่รู้เออ
Uh, Amanda,
อแมน ด้า
what's that smell?
นั่นมันกลิ่นอะไรน่ะ
I've never smelled anything like that.
ไม่เคยได้กลิ่นแบบนั้นมาก่อนเลย
Hmm, I don't know, Wooly.
อืมฉันก็ไม่รู้สิ วูลี่
You're right. It's a bad smell.
นายพูดถูกนะมันเป็นกลิ่นที่ไม่ดีเลย
What do you think is making that bad smell?
เธอคิดว่า มันคือกลิ่นอะไรกันล่ะ เราต้องเลือกด้วยเหรอ กลิ่นวูลี่หรือเปล่า อแมนด้าเอาศพไปแอบไว้หลังพุ่มไม้หรือเปล่า คัพเค้กเหรอ
No, that looks fine.
ไม่นะ ฉันว่ามันโอเคนะ
Are you doing this on purpose?
นี่ตั้งใจแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย เอาเราไม่ได้ตั้งใจนะ เราก็คิดจริงๆ อันนี้หรือเปล่า
Ew, you're right!
อิวนั่นแหละ
This sandwich is stinky because it's rotting.
อืม เป็นภาพ realistic มาเลย แซนด์วิชเนี่ยมันเน่าหมดแล้ว มันก็เลยส่ง กลิ่นแบบนั้น
This tree stump is rotting too.
ไอ้พวก
Do you know why?
ตอ ไม้พวกนี้มันก็เน่าเหมือนกัน ทำไมหรอ
Things rot when they are not alive anymore.
รู้ ไหม ก็เพราะว่ามันไม่มีชีวิตแล้วยังไงล่ะ
You know what the opposite of alive is?
รู้หรือเปล่าว่าตรง ข้ามกับการมีชีวิตคืออะไรเนี่ย เราตามน้ำไปก่อนนะเดท
That's right.
ใช่แล้ว ล่ะ
The tree stump is dead.
ต้นไม้มันตาย แล้ว
Dead is the opposite of alive.
ความตายคือตรงข้ามกับการมีชีวิตเยี่ยมมากเลย
Good job! Plants can die if they don't get enough light or water,
ต้น ไม้ตายได้ ถ้ามันไม่ได้แสงหรือน้ำหรือว่าติดโรค
or if they get a disease.
วูลี่นี่เริ่ม แบบทำหน้าแบบกังวลแล้วนะ
Let's go back to our nice picnic.
เออ เรากลับไปปิกนิกกันเถอะนะ
Animals can die in different ways, too.
นี่ไงมีศพจริงด้วย
Look at poor Mister Fox.
สัตว์ก็ตายได้เหมือนกัน นะ ดูเจ้าจิ้งจอกนี่สิ
He is dead and rotting.
ตายแล้วก็เน่า เปื่อย
What do you think killed him?
คิดว่าอะไรฆ่าเขาเหรอ
Gun, the knife,
ปืน มีดหรือว่า
or the poisonous berries on this bush?
ไอ้พวกเบอร์รี่มีพิษพวกนี้ เขาเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เออ เบอร์รี่หรือเปล่า มีดเหรอ
I don't think that was it.
ฉันไม่คิดว่าเป็นพวกนั้นหรอกนะ
No, it wasn't that.
ไม่ใช่อันนั้นเหมือนกัน
Look at his funny tongue.
ดูที่ลิ้นเขาสิ เขาดูตลกมากเลยอะ
Silly. What killed him?
อะไรฆ่าเขางั้นเหรอ หน้าเขาเริ่มกังวลไม่หยุดแล้วนะ บูลลี่เนี่ย
Wouldn't it be nice if he could tell us?
ไม่คิดว่ามันจะดีเหรอถ้าเขาบอกเราได้อะ
Mister Fox,
คุณ จิ้งจอก
what made you die?
อะไรทำให้คุณตายน่ะ อืม เราคลิกอแมนด้าได้ไหม อแมนด้าทำให้เขาตาย เออ เราคลิกอะไรไม่ได้แล้วเหรอ อุ้ย
It was the ugly old bear trap.
มันคือ bear trap ต่างหากล่ะ
Mister Fox didn't even know what got him until it
เจ้าจิ้งจอกนี่ไม่รู้ว่าอะไรมาโจมตีเขาด้วยซ้ำจนกระทั่งมันสายเกินไปแล้ว
too
Amanda, this has gone too far.
อแมนด้าฉันว่ามันไป ไกลเกินไปแล้วนะฉันไม่
I don't like this.
ชอบเลยอะ
We saw so many things today!
นอกเรื่องเกินไปแล้ว
A rotting sandwich, a rotting tree stump,
เราเห็นหลายอย่าง มากเลยนะวันนี้ แซนด์วิชเน่าๆ ต้นไม้เน่าๆ
and silly old rotting Mister Fox.
เจ้าจิ้งจอก งี่เง่างี่เง่า
Hmm.
Sometimes
อืม บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
I think myself rotting.
เน่าเปื่อยเหมือนกันนะ
But it feels far away.
แต่มันรู้สึกอยู่ไกลมากเลย
Amanda, nothing is rotten here.
อแมนด้ามันไม่มี อะไรเน่าหรอกที่นี่
What do you think? Do you think that everything rots?
เธอคิดว่าไง ล่ะ เธอคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเน่าเปื่อยหรือเปล่า
Of course not, Amanda.
I'm not asking you.
ฉันไม่ได้ถามนาย
Answer my question.
ตอบคำถามของ ฉันมาซะ
You don't have to answer that.
เออนายไม่ต้องตอบคำถามก็ได้นะ เออ Wooly นี่เขาเริ่มเถียงอแมนด้าแล้วนะอแมนด้าก็เริ่มที่จะไม่พอใจแล้วเขาเริ่มที่จะเร่งให้เราทำนู่นทำนี่แล้วอ่ะ อืม ตอบว่าอะไรดี yes
That's what I was afraid of.
อืม ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ หืม อะไร อะไรอ่ะ ใครมาเหรอ เฮ้ย ใจเย็นนะอแมนด้าหรือเปล่า อย่านะ ถอยไปนะ เฮ้ย อืม เอาจบเลยเหรอ ตอบ yes ทีเดียวจบเลย มันมีแค่ สามสี่ เทปเหรอ แปลว่ามี ending อื่นด้วยใช่ไหม ถ้าผมตอบ no ล่ะ อืม เดี๋ยวไปลองหา ending อื่นกันดูนะ เนี่ยมันยังมี puzzle เหลือเพียบเลยอ่ะ แปลว่าเราต้องแก้ puzzle พวกนี้ก่อน หรือเปล่า หรือว่าห้ามตอบ yes เอ้า นี่มันเทปแรกนี่ เริ่มใหม่เลยเหรอ ผมว่าบอร์ดเนี่ยอาจจะมีคำใบ้อะไรอยู่ก็ได้นะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราก็ได้ไอ้เข็มนาฬิกามาจากบอร์ดเนี่ย อย่างสัญลักษณ์พวกเนี้ย มันโผล่ตรงนี้ มันก็โผล่บนกระถางต้นไม้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็มีโน้ตด้วยที่เราต้องซูมอ่าน เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าสำคัญไหม อันนี้เหมือนเป็นโน้ตที่ส่งหาผู้หญิงที่ชื่อว่าปาร์คนะ ประมาณว่าห้องสมุดเนี่ยเป็นที่เดียวที่เขารู้สึกเชื่อใจได้ แล้วก็มีน้องชายของเขาเนี่ยหายตัวไปสองปีก่อน อยู่ดีๆก็หายไปเลย จากนั้นครอบครัวก็ไม่เหมือนเดิม แล้วก็พวกเขาก็ตายตามไป ตำรวจบอกว่าจอแดนเนี่ยที่เป็นน้องชายเนี่ยน่าจะถูกใครสักคนลักพาตัวไปจากถนน แต่ว่าฉันคิดว่ามันมีเรื่องที่มากกว่านั้นนะ แต่ว่าพอฉันเอาทฤษฎีของฉันไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ไม่มีใครเชื่อเลย คุณก็น่าจะคิดเหมือนฉันไหมล่ะ ประมาณนั้น ส่วนอันนี้ อันนี้ก็น่าจะพูดถึงโชว์อแมนด้านั่นแหละนะ ว่าแรกๆอ่ะมันก็ดูใสๆแหละ จอแดนชอบดูมากเลย แต่ว่ามันก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ แต่พี่คนนี้เขาก็สังเกตว่าน้องจอแดนของเขาเนี่ยจ้องทีวีไม่หยุดเลย เหมือนกับว่าอแมนด้าเนี่ยกำลังคุยเขาอยู่ แล้วก็พูดสิ่งแปลกๆออกมาด้วย แล้วเขาก็บอกว่าคนแถวนี้ไม่เชื่อในงานที่คุณทำหรอก คุณนี่หมายถึงว่าคนที่เขาเขียนโน้ตไปหานะ งานอื่นนะ ไม่ใช่งานในห้องสมุด ว่ามันมีความจริงบางอย่าง ที่เขาไม่อยากจะเผชิญหน้า มีบางอย่างที่ชั่วร้ายอยู่ที่นี่ เรามาพบเจอกันได้ไหม ไม่อยากเขียนแล้ว เพราะว่ารู้สึกเหมือนกำลังมีคนมอง คนที่เขียนชื่อโจอานกุ๊ก ส่วนคนที่ชื่อปาร์คเนี่ยน่าจะเป็นป้าเคสของเราหรือเปล่า เพราะว่าเขามีโน้ตใช่ไหมล่ะ เขาก็น่าจะได้โน้ตมาจากคนที่ชื่อว่ากุ๊ก ตรงนี้ก็มีโน้ตส่งถึงเราเนาะ เป็นโน้ตที่เราส่งมาขอบคุณป้าเคส แล้วแบบเหมือนเรากำลังจะสืบหาความจริงอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็เลยมาแปะโน้ตตรงนี้ มีสัญลักษณ์พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ปีศาจเหมือนไอ้ตัวที่มาจ้วงเรา หรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวผมต้องแก้ puzzle เพิ่มในบ้านก่อนละ แค่ดูเทปเฉยๆน่าจะไม่รอด แล้วเดี๋ยวเราไปลองตอบ no ด้วย เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตึกมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ แต่ว่ามันจะเสี่ยงไปไหมที่ออกไปทำการสำรวจ ตึกอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นตึกที่เกิดเรื่องหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่เคสกันนะ เพราะว่าคนนี้ไงที่ชื่อปาร์คแคทเธอรีน ชื่อเขาคือแคทเธอรีนปาร์ค อาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้ แล้วป้าเคสเรามารับช่วงต่อ หรือไม่ก็เป็นแบบเคสเป็นชื่อเล่นหรือเปล่านะ ไอ้ตรงนี้เราได้สติกเกอร์ใหม่มาหรือเปล่า ครั้งที่แล้วมันมีหรือเปล่านะ อาจจะเป็นประมาณว่าเราได้หนึ่ง ending แล้วมันก็เลยมาแปะสติกเกอร์ตรงนี้ แต่ว่า มันมีรอยเพิ่มอีกสองรอยนะแปลว่าอาจจะมี
Wooly hurt his knee. Who can help when you are hurting?
สามสติกเกอร์หรือเปล่า ทีแรกผมนึกว่าเป็นรอยข่วน ผมว่าน่าจะเป็นรอยสติกเกอร์โดนแกะออกไปมากกว่า ก็คือมีสาม ending แล้วเราต้องหาเพิ่มอีกสอง ending มา เดี๋ยวรอบนี้เราลองตอบแบบต่อต้านเขาดูนะ ดูซิว่าเขาจะทำอะไร เราไหม
No, that looks fine.
อันนี้ก็ไม่ได้เหรอ
Are you doing this on purpose?
ตั้งใจแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
What is making that bad smell?
เฮ้ย มันกลายเป็นเนื้อแล้วนะ แปลว่าไอ้ภาพพวกนี้มันคือหลอกตาเราแหละ อ่ะ เรา ตอบผิดก่อนนะ
Look at the tree stump. If it's not alive,
ดูต้นไม้สิ ถ้ามันไม่มี ชีวิต
what is it?
มันจะเป็นอะไรล่ะ
I don't think we should be talking about this.
ฉันว่าเราไม่ควรคุยเรื่องนี้กันหรอกนะ
Are you afraid to think about it?
กลัวที่จะคิดถึงมันเหรอ อ้าว บังคับเราแล้ว
That's right. The tree stump is dead.
รอบนี้เราลองตอบ no ดูนะ
See?
เห็นไหม ทุกอย่างปกติดี
Everything is fine here. It's all fine.
ทุกอย่างมันปกติดี หืม แต่เราก็ตายเหมือนเดิมเหรอ มันน่าจะโผล่มาเหมือนเดิมนะ ต่อให้เราตอบอะไรก็ตาม แถมไม่ได้ ending ใหม่ด้วยนะ สติกเกอร์ยังไม่เพิ่มมาเลย งั้นแปลว่าไอตอนที่เราเปิดเทปอันสุดท้ายมา มันมีรหัสตู้เซฟ เราต้องไปเปิดรหัสตู้เซฟก่อนที่จะไปเล่นเทปอันนั้น น่าจะเป็นแบบนั้น อันนี้เขาบอกประมาณว่าแซมเนี่ยเป็นคนที่สร้างซีรีส์อแมนด้าขึ้นมา แล้วมันก็กลายเป็นแบบยอดฮิตมากเลย มีคนดูกันเต็มเลย เมื่อปี สองพัน เขาไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ก็ยังสร้างขึ้นมา เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองเปิดตู้เซฟดูนะ ตู้เซฟรหัสคือ แปดสองหก หืม อ้าว ตู้เซฟมันโดนเปลี่ยนไปแล้ว แปลว่าเราต้องจำไปใช้ครั้งหน้างั้นเหรอ ดูสิ ตู้เซฟมันอยู่ตรงเนี้ย อแมนด้าเขาบังคับเราแล้วแน่เลย โอเค แปดสองหก นะ
Why won't you answer my question?
ทำไมถึงไม่ตอบคำถามของฉันล่ะ เราลองไม่ตอบดูนะ
You have to tell me.
ต้องบอกฉันนะ บอกฉันสิ อ้าววูลี่โดน
Do you want to be my friend?
delete ไป แล้ว ไม่อยากเป็นเพื่อนฉันเหรอ
Please
ได้โปรดโปรด
answer my question.
โปรดตอบคำถามของฉันที แล้วก็บังคับ
I
yes
think it might be too late.
วูลี่ หายไปแล้วนะ แต่ฉันว่ามันสายไปแล้วนะ อืม อแมนด้านี่ผมว่าเป็นตัวร้ายจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแค่โดนผีสิง ไม่รู้นะ แต่ก็โดนผีสิงให้ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าลึกๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรก ผีตัวเนี้ยสิงอแมนด้าหรือเปล่า นี่เซฟอันนี้ รหัสแปดสองหกใช่ไหมแปดสองแล้วก็หกไม่ใช่เหรอ อ๋อ ต้องหมุนด้วย มา ดูสิ คืออะไร มี อะไรอ่ะ ปุ่มหยุดเหรอ ไว้ใส่กับทีวีเราแน่เลย แล้วก็ อันนี้เป็นลำดับสี น่าจะมาจากไอหุ่นยนต์ตัวนี้ หรือเปล่า ไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาไอ้ปุ่มหยุดนี่มาใส่ไว้ก่อน ใส่ได้ไหม นี่ เรียบร้อย แปลว่าเราสามารถหยุดวิดีโอของอแมนด้าได้แล้ว เออ แดง ส้ม ฟ้าเหรอ ฟ้าไหนอ่ะ ฟ้านี้เหรอ บีช บีชนี่สีอะไรนะ น้ำตาล น้ำตาลหรือเปล่า ผมว่าเราน่าจะทำอะไรกับตัวนี้ไม่ได้นะ เหมือนว่ามันไม่มีแบตเตอรี่ กดแล้วไม่มีอะไรขึ้นมาเลย อืม น่าจะเอาไว้ทีหลังหรือเปล่า หรือว่ามันมีตรงอื่นไหม ที่เราใช้พวกนี้ได้ อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าคืออะไร มันโยกได้ด้วยเนี่ย กับดักหนูตรงนี้ก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็มีกล่องเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่มีกุญแจนะ มา เราไปดูวิดีโอก่อนแล้วกัน ไปดูซิว่าไอ้ปุ่มใหม่ที่เขาให้มาทำอะไรได้ ตรงนี้อย่าจ้วงเรานะ อยู่เฉยๆไปละ นี่ไงเรามีปุ่มหยุดแล้ว อ๋อ คือเราหยุดแล้วก็ออกไปทำนู่นทำนี่ได้เหรอ แปลว่าที่เราดูมาตลอดเนี่ย เวลาเทปมันเล่นเนี่ย มันบังคับให้ร่างกายของเราต้องยืนดูจนจบ เราไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้ พอเรากดหยุดปุ๊บ เราก็หลุดจากไอ้คำสาปของมันเหรอ มา ลุยต่อ
Hi, I'm Amanda.
เนี่ย ถ้าเราหยุดแบบนี้เขาจะทำอะไรเราไหม น่าจะทำไม่ได้นะ อืม นี่ไง นี่ไง ตรงนี้หรือเปล่า มันใส่กับตรงนี้ได้ไหม เออ อ่า แปลว่า ไอ้พวกเนี้ย สีคือตัวที่บอกว่าสัญลักษณ์ เอ้ย สัญลักษณ์ที่เราเจอจะบอกว่าเราต้องกดสีอะไรใช่ไหม จากพวกกระถางต้นไม้พวกเนี้ย ต้นเห็ดทำอะไรยังไม่รู้นะ เอามาวางไว้ก่อน กองไว้ เราเจอกระถางสองอันนะ มีกระถางแบบที่มีดอกไม้แล้วเป็นสัญลักษณ์สามง่ามกับ กระถางอีกอันนึงอยู่ตรงนี้เป็นรูป ไอ้กลมๆชี้ขึ้นเนี่ย มีอีกไหม รอบๆ นี่ไงกระถางมีเต็มเลย เอามาเรียงก่อนนะ แต่ว่ากระถางอื่นน่ะมันไม่มีดอกไม้เลยนะแปลว่าดอกไม้มันอาจจะแค่โตเพราะว่าน้ำมันหยดใส่เฉยๆหรือเปล่า กระถางอื่นเป็นกระถางเปล่าหมดเลยอ่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ทุกอันเลยนะ น่าจะต้องไว้ทีหลังส่วนเห็ดนี่ มันใส่กระถางไม่ได้เหรอ อืม เอาไปเข้าเตาอบได้ไหมเห็ดเนี่ย ไม่น่าจะได้ ถ้าเราถอดเทปล่ะได้ไหมถอดเทประหว่างที่มันเล่นอยู่ ไม่ได้เหรอ
Job! We can use a sharp knife.
นี่ไงนี่ไงมันมีปุ่มให้กดหยุดที่เตาอ่ะ
Uh.
เห็นไหมเมื่อกี้ตรงตู้เย็นอ่ะมันขึ้นว่าปุ่มหยุดแล้วก็มีรูปเตาตอนกำลังทำงานอยู่ แล้วเขามีลูกศรชี้มาตรงนี้ให้เลื่อนไปที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า ที่ แล้วให้เปิดค้างไว้อย่างนี้เหรอ ถ้าผมเอาไอ้กระถางต้นไม้มาให้มัน โดนน้ำล่ะมันจะโตหรือเปล่านี่ไงโตจริงด้วย นี่อันสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยอันนี้ออกมาเป็นต้นเลย อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้แล้ว ต้นอะไรก็ไม่รู้ อืม รูปพระจันทร์โปเตโต้ หึเรามาข้างหลังได้ด้วยเหรอ มีผลไม้ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยอันนึง ถ้าเราอบอันนี้แทนล่ะแทนแอปเปิล วางไว้ก่อนนะ มา ดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไมเตาไหม้ซะแล้วล่ะ ผมปรับไฟเตาไว้แล้วก็กดหยุดเวลาไว้อะตามที่มันบอกแล้วไฟไหม้เฉยเลย อืม เฮ้ยมีของใหม่ผมมาแล้ว มีทพาย ใช้โปเตโต้สองร้อยกรัม ใช้เห็ดสองร้อยกรัมแล้วก็ใช้เนื้อ เตรียมเตาไปที่ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ให้ใส่เนื้อโปเตโต้แล้วก็เห็ดเข้าไป อบเป็นเวลาห้าสิบนาที นี่ไง โปเตโต้เราจะหามาจากไหนกัน เนื้อโปเตโต้แล้วก็เห็ด เห็ดเราอยู่ตรงนู้นถ้าจะไม่ผิด เกิดใหม่หรือเปล่านี่ไง เอามาเห็ด ใส่ไปซะ เมื่อกี้อแมนด้าเขากรี๊ดใหญ่เลยนะแปลว่าเขาไม่ได้คาดการณ์ว่ามันจะไหม้ เออ potato เหรอ potato เราไปหามาจากไหนอะ แล้วเนื้อล่ะ เนื้อหนูเหรอ เราต้องไปล่าหนูมาหรือเปล่า potato คือไอ้กระถางต้นไม้ที่เป็นรูปพระจันทร์หรือเปล่า potato น่าจะเป็นอันที่มันไม่ใช่ดอกไม้ นี่ไงพระจันทร์ ใส่เข้าไปได้ไหม แล้วก็เนื้อ เขาให้ชีสเรามา เราต้องเอาไปใส่กับดักหนูหรือเปล่า แล้วเราก็เอาเป็นเนื้อหนูมา ได้ไหม มันใส่ได้นะ นี่ไง ใช่ไหม ได้เนื้อมาแล้ว ครบแล้วสามอย่าง แล้วก็เอาเข้าไปอบซะ ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย เป็นเทปอันใหม่มาด้วย เทปนี้ชื่อว่า เอ้า นี่เป็นเทปเดิมนะ เป็นเทปในย่านเพื่อนบ้านของเรา แต่ว่าได้มาจากวิธีใหม่ มาลองดูสิ เฮ้ย เทปมันเริ่มหลอนแล้ว
Hi there, I'm Amanda.
มีตึกที่สี่โผล่มาแล้ว เ ป็นตึกแคนดี้กับตึกเนื้อ
And I'm Wooly. Amanda,
เอออแมนด้า
maybe some of our friends can come back to the neighborhood?
ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนบ้านเรากลับมานะ
That's great!
นั่นเยี่ยมไป เลย
I like that there are so many friends in my neighborhood.
ฉันชอบนะ เวลามีเพื่อนหลายคนในแถวบ้านของฉันน่ะ
Today, I want to send something special to my friend.
วันนี้ฉันต้องการ ส่งบางอย่างที่พิเศษมากเลยไปให้เพื่อนฉันแต่เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ
First, I need to go to the store to buy them a card.
การ์ดก่อน
Do you know where the store is?
รู้ไหมว่าร้านอยู่ไหน ไอ้ป้ายข้างหน้ามันหายไปแล้วนะ แล้วมันก็มีตึกใหม่โผล่มาแทน ถ้าเราไปคลิกร้านเมลล่ะ
I don't need to go there right now.
ยังไม่ต้องการไปตอนนี้
Do you think this is funny?
คิดว่านี่ตลกงั้นเหรอ
Just take me to the store.
แค่พาฉันไปที่ร้านก็พอแล้ว อืมลบร้าน
Now, can you tell me where I need to go?
ทิ้งไปเลย เอาละ พาฉันไปได้แล้ว
Good job! Let's go to the store. Let's pick out a card. My friend... Something
เฮ้ย มันมีบางอย่างที่แย่เกิดขึ้น
bad happened. What kind of card should I send them?
ฉันควรส่งการ์ดอะไรให้เขาล่ะ มันเริ่มตีกันมั่วแล้วนะ ไอ้พวกวิดีโอเทปอะส่วนโน้ตข้างบนนี่ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่คำเดิม ลองการ์ดวันเกิดดูสิ
That's not the right card. I don't think we want this.
ฉันไม่คิดว่าเราต้องการสิ่งนี้นะ
I think Amanda is confused.
ฉันว่าอแมนด้าเนี่ยกำลังสับสนอยู่นะ
<laughs>
<laughs>
Hmm.
อืม มันเริ่มหลุดแล้วไง
Here's a secret.
เอาละนี่ความลับ นะ
It's my birthday.
เอ้ย มันเป็นวันเกิดของฉันน่ะ
Maybe we can help her out.
บางทีเราอาจจะช่วยเธอได้ก็ได้ โอเค
Are you sure that's right?
คิดว่าถูกไหมล่ะฉัน
I...
It looks like it.
ไม่เออ ดูเหมือน ว่าถูกต้องแล้วนะ
I bet your friend is really going to love this card.
ฉันว่าเพื่อนของเธอเนี่ยน่าจะ ชอบการ์ดนี้มากเลย
My friend is...
เออ เพื่อนเพื่อนฉันงั้นเหรอ
My
เพื่อนฉัน
friend... My friend is having a birthday!
เพื่อนของฉันเนี่ยจะจัดงานวันเกิดวัน นี้อืม
I want to get my friend a special treat.
ฉันต้องการเอาของไปให้ เพื่อนของฉัน
Where can I buy a treat for my friend?
ไปซื้อ ขนมที่ไหนให้เพื่อนฉันได้บ้าง
I know!
ล่ะ
Let's get them some nice candy.
ไปซื้อ candy ให้เขากันเถอะลูกกวาด
Do you know where the candy store is?
รู้ไหมว่าร้านลูกกวาดอยู่ไหน เรา ต่อต้านไปก่อนนะ
They don't have anything we need. Look at the stores.
อืม
Which one sells candy?
ดูเหมือนว่าเราจะมาแบบรูทที่เราช่วย Wooly แล้วนะ ก็เหมือนว่าพอมาเป็นเทปแบบนี้อแมนด้าเริ่มที่จะไม่มีการควบคุมแล้ว เริ่มที่จะแบบหลงหลงลืมลืม Wooly ก็เลยเริ่มที่จะสอดแทรกเข้ามาได้แล้ว
Does this help?
แบบนี้ช่วยได้ไหม ลบร้านทิ้งไปเลย
Great! Let why did you do
เอาละไปเดี๋ยวสิ จะทำแบบนั้นทำไม
that? Now I
มันกลายเป็นร้านเนื้อไปหมดแล้วนะ
can't find the
อืมตอนนี้ฉันก็หาร้าน
candy store.
candy ไม่ เจอแล้ว
Don't know where to go.
ฉันไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนแล้ว ช่วยฉันหน่อยสิ อืม ตกลงใครเป็นตัวร้ายกันแน่นะ อแมนด้าหรือว่า Wooly เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาบอกว่าเราไปเปลี่ยนร้านให้กลายเป็นร้านเนื้อ เรายังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
Don't do that!
อย่าทำแบบนั้น
I don't want to go there.
ฉันไม่อยากไป ที่ร้านนั้น ไม่มีทาง เลือก
I said I
ฉันบอกว่าฉันไม่อยากไปไงล่ะ
don't want to go in there! No!
ไม่
Why
ทำไม
is this
ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกันนะ อืม เรามาที่ร้านเนื้อทำไมนะ ไม่ ทำไมฉันถึงควบคุมไม่ได้กัน ทำไมฉันถึงหยุดมันไม่ได้
This isn't the candy store.
นี่ไม่ใช่ร้าน candy นี่นะ อแมนด้าเขาหน้าตาดูเศร้ามากเลย พอเขาควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว
There is nothing here that I want.
แต่ว่าฉันไม่ต้องการอะไร เลยจากที่เนี่ย
Maybe you can take us someplace else?
บางทีเธออาจจะพาเราไปที่ อื่นได้ก็ได้นะ
I want to get my friend a special treat.
ฉันอยากซื้อของให้เพื่อนของฉันน่ะ อืม ก็ต้องซื้อเนื้อให้เขาเนาะ มีไส้กรอก มีเนื้ออะไรไม่รู้ แล้วก็มีเนื้อเด้งไปมาใหญ่เลย
I want to get my friend a special treat.
เมื่อกี้เราหยิบมีดมาแล้วนะ ฉันต้องการซื้อขนมให้เพื่อนของฉันน่ะ
Let me out of here!
พาฉันออกไปจากที่นี่ซะอุ้ย
Amanda, that's
เออ
that's a nice birthday card.
อแมนด้า นั่นเป็น การ์ด จดหมายเอ้ย
You want to give it to your friend now?
เป็นการ์ดวันเกิดที่ดีมากเลยนะ ไปส่งให้ เพื่อนกันดีไหมล่ะ
Will you address the card?
เออ
Who should I send this to?
ช่วยเขียนที่ อยู่ให้หน่อยได้ไหม ฉันจะส่งให้ใครดีล่ะ อ่ะ Wooly นะ
Oh, Wooly,
โอ้ วูลี่
it's your birthday!
วันเกิดของเธองั้นเหรอ อืม แปลว่าที่ Wooly บอกว่าเขาอยากได้ขนมตอนแรกจากเทปตัวต้นฉบับอะเพราะว่ามันคือวันเกิดของเขาใช่ไหมล่ะ แต่อแมนด้าอยากส่งคุกกี้ไปให้คนที่ชื่อเคทแทน อแมนด้าในเทปหลักอะเขาไม่สนใจ Wooly เลย Wooly ก็เลยน้อยใจอย่างนั้นหรือเปล่า เอาอะไรมาล่ะ ตอนนี้ หืม อันนี้เขาเขียนเป็นโน้ตแดงมาเลยนะ บอกว่านายพาฉันไป นายพยายามพาพวกเราไปที่ไหนกัน มีร้านเนื้อ ร้าน candy มีร้านนู่นร้านนี่ หืม อ่ะ เรามาที่ร้านสะดวกซื้อก่อน แล้วเราก็ไปที่ร้าน candy ใช่ไหม แล้วก็มาที่ร้านเนื้อ เอ้ยโน้ตมันเริ่มเละเทะแล้วนะ ไปที่ร้านยี่สิบสี่ก่อนแล้วก็มาร้าน candy แล้วก็มาร้านเนื้อ ยี่สิบสี่ candy ใช่ไหมอันนี้แล้วก็ เนื้อ หืม ใครโดนตัดหัวเนี่ย อันนี้มันคือตัวอักษรหรือว่าตัวเลขยี่สิบเอ็ดกันนะ มีคนโดนตัดหัวตรงนี้แล้วก็มีรูปไส้ทะลัก โน้ตสีแดงอันนี้น่าจะเป็นตู้ที่เป็นตรงใกล้ๆไอ้หน้าต่างบ้านเราอะที่ผีมันโผล่มาอ๋ออันนี้เป็นตุ๊กตาหรือเปล่าให้เราเอากรรไกรไปตัดหัวตัวอ้าวหายไปแล้ว ตุ๊กตาหายไปไหนแล้ว มันแอบตีหัวเราหรือเปล่า เนี่ยมันเป็นตู้นี้ใช่ไหม ไม่ใช่สิตู้นี้ สัญลักษณ์สีแดง นี่ไงกระถางนี้หรือเปล่า มันโผล่มาเป็นกระถางแบบเดียวกับอีไลท์ที่เราต้องใช้เลย กระถางไลท์ยี่สิบเอ็ดลองเอามาหยดน้ำดูสิ โตมาเป็นอะไรเอ่ย อืม เราทำอะไรกับมันได้ไหม ได้มาเป็นดอกไม้ แล้วไงต่อ อ๋อมันเป็นตัวอักษรนี่ไม่ใช่ตัวเลขแปลว่าเขาให้เราใส่คำว่าไอ้ไส้ทะลักเมื่อกี้หรือเปล่า กัตส์ เปิดออกมาเป็นกรรไกรนี่ไงเจอแล้วแต่ตุ๊กตามันหายไปแล้วนะมันหนีเราไปแล้ว กับเทปที่ชื่อว่า ครอบครัวคืออะไร ตุ๊กตาเรามันหายไปแล้วแปลว่าผมต้องเอากรรไกรที่ได้จากกล่องมาตัดตั้งแต่เทปแรกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูเทปนี้กันก่อนนะ เราค่อยวนกลับไปใหม่ เทปหลอนๆโผล่มาอีกแล้ว
Hi, friends.
เอาละ
I'm Amanda.
หวัดดีเพื่อนฉันชื่ออแมนดาฉันชื่อวูลี่
And I'm Wooly. Bye.
บา
Wooly just made an animal sound.
วูลี่ทำเสียงเหมือนสัตว์เลย อ่ะ
He said ba because he is a sheep.
เขาบอกว่าบ้า เพราะว่าเขาคือแกะ
Can you make a sound like a sheep?
อืม เธอทำเสียงเหมือนแกะได้ไหมอ่ะ
That's great! You sound just like Wooly.
เยี่ยมไป เลย เธอเสียงเหมือนวูลี่เลย
<laughs>
<laughs> Wow, yeah.
<laughs> ว้าวนายเสียงเหมือนฉัน
You sound just like me.
เลย หืม มีพายุมา เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้นี่ไงไอ้ออกมาจากไอ้กล่องนี้ใช่ไหม เขาให้เราทำอะไรกับอันนี้เอ่ย เดี๋ยวเราไปเล่นเทปให้จบก่อนนะ ผมไปเผลอกดหยุดไว้เมื่อกี้ ผมจะอ่านในคำที่มันเลื่อน
At a petting zoo. There are lots of animals here to pet and play with.
ไอ้ที่สวนสัตว์น่ะมันมีสัตว์เต็มไป หมดเลยนะ
It's fun to spend time with animals.
มันสนุกดีนะที่ใช้เวลากับเหล่าพวกสัตว์น่ะ
They are very different from people.
เพราะเขาต่างกับ ผู้คนมากเลย
They look different and they don't talk like people.
เขาหน้าตาไม่เหมือน กัน แล้วเขาก็ไม่พูดเหมือนคนด้วย
Amanda, I'm an animal, and I...
อแมนด้า ฉันก็ คือสัตว์เหมือนกันนะ แล้วก็ฉัน
Animals don't talk, silly.
สัตว์มันไม่พูดหรอกนะ เจ้าทึม
Look at these signs.
ดูป้ายพวกนี้สิ
Let's make sounds like the animals on the signs.
เขา โกรธมากเลยนะ
Are you ready?
ทำเสียงเหมือนสัตว์บนป้ายกันเถอะ พร้อมไหม
A goat says, meh, meh.
อืม แพะทำเสียงแบบนั้น
A chicken says,
ไก่ก็ทำเสียงบ๊อกบ๊อกแบบนั้น
a pig says, oink.
เฮ้ย แล้วก็บอกว่าหมูทำเสียงแบบนี้
Fun!
นั่นมันสนุกมาก เลย
Animals make funny sounds.
พวกสัตว์ในทำเสียงตลกมากเลย
Do you have a family?
แล้วเธอล่ะมีครอบครัวหรือเปล่า
Animals have families too.
พวกสัตว์ต่างๆก็มีครอบครัวนะ
Let's go see one of the animal families.
ไปดูครอบครัวของสัตว์เหล่านี้กันเถอะ
I want to see the chickens.
ฉันอยากเห็นไก่เหลือเกิน
Can you show me where the chickens are?
บอกฉันหน่อยสิว่าไก่มันอยู่ที่ไหน Wooly เขาทำหน้าไม่พอใจมากเลยนะที่อแมนด้าหาว่าเขาเป็นสัตว์ แต่ว่าสัตว์มันไม่พูดไง เออ ไปไปดูหมูกัน
That's not where they are.
หมูไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกนะ
Don't you know what a chicken looks like?
ไม่รู้หรอว่าไก่หน้าตาเป็นยังไง
I want to go look at the chickens.
ฉันจะไปดูไก่ เขาเริ่มหน้าแบบติดบั๊กแล้วนะ
Great! Let's go see those
เยี่ยม เลย ไปดูเจ้าไก่งี่เง่าพวกนั้นกันเถอะ
silly chickens.
What a cute fib.
เฮ้ย วู ลี่
Having a family is nice.
วูลี่ก็เริ่มบั๊กแล้วนะ
I see a mommy chicken
ฉันเห็นแม่ไก่
and baby chickens,
ฉันเห็นลูกไก่
and I see,
แล้วฉันก็เห็น
I see a daddy chicken.
เห็นพ่อไก่
Look at the chickens.
ดูไก่เหล่า นี้สิ
Do you know what the daddy is called?
รู้ไหมว่าพ่อไก่เขาเรียกว่าอะไร เออ ตอบตามเขาไปก่อนนะ rooster
The daddy is called a rooster. The mommy is a hen,
ส่วนแม่ไก่ก็เรียกว่า
and the babies are chicks.
hen เหล่าลูกไก่ก็เรียกว่า chick
Some mommies eat their babies.
เฮ้ย แม่ไก่กำลังกินลูกของพวกเขา
Yum, yum.
ยำยำ
Okay, let's go see some more animal families.
ไปดูครอบครัวอื่นกัน เถอะ
Where should we go next?
ไปไหนกันดีล่ะ
I think it's time to visit the sheep.
ไปดูแกะกันเถอะ เฮ้ย
Can you tell me where we can find the sheep?
วูลี่พูด ไม่ได้แล้ว รู้ไหมว่าเราสามารถไปหาแกะได้ที่ไหน ดูไอ้บานนี่สิ ไอ้บ้านไก่อะ ตาเขาแดงมากเลย แล้วดูแบบโมโหมากเลย แทบจะระเบิดอยู่แล้ว ไปไปดูแมงมุมกัน
Ew, I don't want to see those.
อิวฉันไม่อยาก เห็นเจ้าพวกนั้นนะ
They're scary.
มันน่ากลัวมากเลย
I don't want to go near
ฉันไม่อยากไปใกล้พวก เอ้ย คำเตือนน้ำท่วม เขาบอกให้เราหยุดซะ แล้วก็ไปเช็คสภาพแวดล้อมรอบๆ น้ำท่วมแล้วนะ
That.
อ่ะไปดูงูก็ได้ เฮ้ย
The sheep are waiting for us. Where are they?
เจ้าแกะมัน รอเราอยู่นะมันอยู่ไหนกันล่ะ Wooly พูดไม่ได้แล้วนะ
Okay, let's
เอาละไปกันเถอะ
go! Look at the nice sheep family.
ดูเหล่า ครอบครัวแกะพวกนี้
All the sheep are right where they belong.
สิ เจ้าแกะเนี่ยมันอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ อืมนี่พายุหิมะมาแทนแล้วตอนนี้ แปลว่า Wooly เนี่ยเขาไม่อยากไปมากเลยเพราะว่าเขาจะโดนติดบั๊กให้กลับไปอยู่ในฟาร์มเหมือนเดิม
Hi, little kitten.
อ้าวว่าไงเจ้าเหมียวครอบครัวของเธออยู่ไหนล่ะ
Where is your family?
อืม
It looks like this kitten
ดูเหมือนว่าเจ้าแมว ตัวนี้มันจะอยู่ตัวคนเดียวนะ
all by herself. How do you think she
คิดว่าเธอรู้สึกยังไงล่ะ
feels?
เบื่อเหรอ
She must be so scared.
เธอจะต้องกลัวมากแน่เลย อ่ะสแก
There's nobody to love her.
ไม่มีใครมาคอยรักเธอเลยอโลน อ๋อ
Kitten is alone. There is no one to help her.
เจ้าแมวตัวนี้มัน โดดเดี่ยวเหลือเกินไม่มีคนมาช่วยเธอเลย
Will you help the lonely kitten?
ช่วยเธอหน่อยได้ไหมถ้าเราตอบโน่ล่ะ
Will you please help the lonely kitten?
ช่วยเจ้าแมวหน่อยได้ไหม ตอบโน่ไป
Won't you help the lonely
จะไม่ช่วยแมวหน่อยเหรอ
kitten?
อืมเขาเริ่มสั่นแล้วอแมนด้า
Won't you help the lonely kitten?
ไม่ช่วยเจ้าแมวหน่อยเหรอ ไม่ช่วยเจ้าแมวหน่อยเหรอร้องไห้แล้ว ไม่ช่วยเจ้าแมวหน่อยเหรอเฮ้ยเขาลอยแล้ว ใจเย็นนะอแมนด้าเจ้าแมวเจ้าแมว เฮ้ย ไม่ช่วยเจ้าแมวหน่อยเหรอ งั้นแปลว่าตัวที่มาจ้วงเรานี่คืออแมนด้าแล้วแน่เลยเพราะว่าไอ้ตรงตามันเหมือนกันเลยนะที่เป็นก้อนขาวๆน่าจะไม่ใช่ Wooly แล้ว โดนจ้วงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม แต่มันไม่ขึ้นเป็นสติกเกอร์อันใหม่นะดูสิสติกเกอร์เรายังไม่ได้มาเลยแปลว่าเรายังไม่ชนะ ending อันนี้เนี่ยเราได้กรรไกรมาเรียบร้อยแล้วแล้วตุ๊กตาเราก็เกิดใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น part นี้ผมอัดมาชั่วโมงครึ่งแล้วเวลาผมหมดแล้วพวกเทปนี่มันก็แปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะไม่รู้จะไปจบตรงไหนเหมือนกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับ